สวัสดีครับพี่น้อง บ่าวบรรลุก็มายามแหบ ของเช้าวันที่วันอังคารที่สิบครับ เดือนกันยายนเวลาอยู่นี่ก็หกโมงครับ มาเมืองพี่น้องสิได้จักตัววะ อืมคือโดดแจ๊ๆอยู่ เขาตัวหนึ่งพี่น้อง เนี่ยปลาขาวสับครับ กบตัวน้อย มันมาใส่โน่นโพด มายามตัวไปอยู่พี่น้อง ข้างสา สากับหกครับ เมืองดอกบัว หกพี่น้องสา ดอกบัวไปเก็บไปแกงใส่ป่าบ่ ยังไปตำ หลังนี้เป็นไงพี่น้อง โอ้ยมีแต่กบหน่อย ตัวซับปูมือนี่ ตัวหอนกับว่าซ้ำเฉียดหม้อ ว่าสิได้กบเป็นหนึ่งกับว่าแม่นตัวนี้ เบิ่งบรรยากาศพี่น้อง ฟังเสียงนก เขาขันตุ้ยตุ้ยอยู่ ลมไวๆ ของวันอังคารที่สิบครับ เดือนกันยายนเวลา เวลาอยู่นี่ก็หกโมง ประมาณพี่น้อง มีแต่กบหน่อย มันมาใส่โน่นโพด มันก็โน่นปลาเห็ดครับ มาพี่น้องมายามไปต่อไปอีกหมานบ่ มีแต่กบน้อยตัวซ้ำปูมือนี่ หลังนี่สิเป็นจั่งใด มันยังกินมันวะ งูบ่ เหี่ยหมด หลังนี่ก็น้ำบกนี้จาก ได้แต้มหนึ่งอยู่พี่น้อง ตัวนี้เหม็นก้อนหมู่ ยังอีกสองหลังที่เป็นจั่งใดพี่น้องไปไปเมือง ได้อีกจักตัวก็ได้พ่อป่นดอก เอาแต่ป่นนี่ล่ะเฮา ข้างหลังนี่ ได้อยู่ตัวหนึ่งพี่น้อง ตัวหนึ่ง สิบ่ได้ป่นอยู่บ่พี่น้อง มาเมืองหลังสุดท้ายบัดทีนี้ ได้ป่นได้ป่นอยู่ดอก เห็นติงอยู่หมู่ใหม่อยู่ นี่ก็ตัวน้อยสองตัว ป่นกบน้อยแล้วมื้อนี้เช้านี้พี่น้อง มาพี่น้องมาเบิ่งกัน ว่าสิได้จักตัว อีกตัวหนึ่ง กบจะได้ขาดจะมีแต่ตัวซ้ำเขียดโม มึงพี่น้อง เออนี่โดดออกใส่ได้ตัวน้อย แต่จะกบหน่อยพี่น้อง ออกซ้ำโอ้ย ไปกินบ่เนาะ เอา ไปป่นหนึ่งพี่น้อง กบหน่อยครับ กินได้คือกันแห้งป่น ดูแข็งบ่แข็งหมานอยู่ มาเบิ่งกันครับพี่น้องว่าสิได้สิหมานบ่หลังจากที่ เทออกจากแงบแล้ว แงบสิบหลังมาเบิ่งพี่น้อง มีแต่ตัวใหญ่ๆส่ำโป้มือนี่แหม ก็ได้อยู่ เจ็ดตัวครับ ใส่ ปลาขาวสับครับเมีย นั่นล่ะพี่น้องได้ เช้านี่ ปลาสับก็ ซื้อโลละหก สิบบาทครับมาใส่ กบได้เจ็ดตัว เป็นได้พี่น้อง แงบ สิบหลัง สำหรับเช้านี้ก็หมานจำนี่แหละพี่น้อง แต่ไปป่นอยู่ ให้เข้าไปหาเก็บเห็ดอีกเฮา มันหลังจะเมียเหรอ สำหรับเช้านี้ก็ ฝากไว้เด้อครับเด้อ ฝากติดตามเนี่ย ช่องบ่าวบรรลุ ช่อง YouTube บักย่อมบักย่อม บักย่อมตัวนี้หวานครับ บรรยากาศตอนเช้าของวันอังคารที่สิบครับ เดือนกันยายนเวลาอยู่นี่ก็ เจ็ดโมงแล้วครับ เอามาแน่แหละครับพี่น้อง ได้ป่นอยู่ บ่เป็นหยัง มื้อหน้าใส่ใหม่ ลงไปใส่หลุมดอกบ่ใส่โน่นดอกไปทีนี้ คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้แหละครับพี่น้องฝากด้วยเด้อครับช่องบ่าวบรรลุ